ว้าวว้าวว้าว เติมน้ำตาลกันหน่อยนะจ๊ะทุกคน เติมน้ำตาลกันเด้อจ้าพี่น้องนี่เลย ไอติมจ้า ไอติมกะทิสดนะคะ ไอติมกะทิสดมะพร้าวอ่อนนะคะ ทุกคน โอ้โห accessory เยอะแยะมากมายนะคะ มีมะพร้าวอ่อน มีไอติม มีมัน ฟักทอง ลอดช่อง สิงคโปร์ทุกคน โอ้โห ฉ่ำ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 หวานฉ่ำมากแม่ หวานฉ่ำมากแม่มาเด้อจ้า พี่น้องเติมน้ำตาลนำกันเด้อจ้า ถึงแม้ว่าน้ำตาลมันจะไม่ดีทุกคนแต่บางทีร่างกายมันก็ต้องการเนาะ น้ำตาลมันไม่ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะทุกคนไม่ได้สนับสนุนให้กินน้ำตาลนะจ๊ะแต่ว่าบางทีร่างกายมันก็เรียกร้องนะจ๊ะทุกคน วันนี้ขอแหกกฎอีกหนึ่งวันนะจ๊ะแม่จ๋าไปแล้วจ้า มาจ้ามาจ้า หวานหอมอร่อยกลมกล่อมด้วยกันเด้อจ้า